เชื่อ
สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุงอิงนะครับ แดดร่มลมตกนะครับตื่นกันแล้ว ตั้งแม่ตั้งลูก นี่ครับแดดร่มลมตกแล้วอากาศร้อนเกินครับวันนี้ นู่นเสียโดไปลุยตรงหน้ามาถึงเวลาแล้วครับ แต่เดี๋ยวสักพักก่อนครับก็ให้กินข้าวกินยา วันนี้อากาศมันร้อนเกิน อากาศร้อนเกิน ครับ ได้ครับ หมูเล่นก่อนนะอยู่กับเล่นอยู่กับปีโด้ได้ก่อน เดี๋ยว นอนเล่นอยู่นี่ก่อนนะ มันเพิ่งซี่นะ4 โมงนะ เดี๋ยวลุงเดียวเอาขยะไปเผาก่อน น้องอยู่นี่นะ เดี๋ยวพอดีครับ ตื่นมา เสียโด ครับตื่นมาตะกี้เขาชี้พอดีครับ ลุงเดียก็เลยเช็ด ทั้งชิดจู้เช็ดทั้งน้ำได้เรียบร้อยนะครับได้ไม่มีกลิ่น ฉีดสเปรย์ ฆ่าเชื้อดับกลิ่นครับ เพราะเราต้องสะอาดมันดีกับไอ้หมูด้วยและก็ดีกับเราด้วย ใช่ไหมหมู อะ ใช่ไหม นอนเล่นอยู่นี่แน่นอน ไอ้บอตมานก่อนนะ รู้เรื่องไหม รู้เรื่องรู้ทุกอย่าง แต่ไม่ทำตามสักอย่างอะ รู้เรื่องทุกอย่าง ดู เดี๋ยวกันนะก่อยกิน นู่นกับจองปลาหมกครับ โอ้ยขยะ มาโดมา นี่ไอ้เด็กวัยรุ่นดื้อครับ สองสามตัวนี้แหละ นี่ครับ ลูกวัวนะครับ ลูกวัวรุ่นดื้อครับ เผลอไม่ได้ ออกกันไปตามถนน แต่มันคุ้นนะครับ เมื่อวานก็มานั่งเลียวัวเลียผม เลียแก้มลุงเดียร์เมื่อวานนี้ มันเอิด มันเด็กวัยรุ่น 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 มันเอิด มันเด็กวัยรุ่น มันเด็กวัยรุ่นซนครับ เหมือนเด็กนะครับ วัยกำลังซน เอิดนี่ ลุงเดียร์นั่งเดินย่องมาข้างหลังมาถึงเลียแก้มเลียหัวเลียคอ มันเด็กวัยรุ่นเอิด วัยกำลังซนครับ วัยกำลังซนของเขา นู่น ปลปักษ์เขาอีกสองตัว รุ่นไล่ๆ กันไปแล้วครับ นั่นนะ นี่แอบมาแล้วนี่ครับ แอบขึ้นมาด้านบนแล้ว เพราะด้านบนนี่หญ้าเขียวมาก มันซนเรื่อยนี่ เนี่ย วัยก็รุ่นเดียวกันครับ ชวนกันซน ตอนบ่ายตอนเที่ยงอะ บ่าวโทนไล่ลงทุ่งทีนึงแล้ว อยู่แต่กลางถนนนะครับ เผลอไม่ได้ สามตัวนี้แหละครับ ชวนกันซน โด้กับเรา ชายเฝ้ากับไม่ ชวนกันเที่ยว ชวนกันเล่น พอๆ กันครับ ทั้งคนเฝ้า ทั้งคนถูกเฝ้า ซนกันทั้งเพ ซนกันทุกคน ทุกตัว นี่ครับ มาทันทีไอ้ดื้อสามตัวนี้ ลุงเดียร์เอาขยะมาเผานะ โด้เอ้ย อย่ามาทำตา ตะกี้เห็นอยู่นี่ ชวนกันวิ่งเที่ยว โด้อย่ามาทำตา <laughs> ทำตาไล่วัวน้อยกับไล่ลูกวัวน้อยๆ ตะกี้นี่ลุงเดียร์เห็นเนี่ยชวนกันไปเล่นกันอยู่ สุดยอด มา มา โด้มา แม่ใหญ่เอาวัวมาเลย <laughs> ดื้อเห็นไหมครับ ไอ้สามตัวนี้ เห็นไหม พอว่ามันเห็นแม่ใหญ่ปุ๊บหรือว่าเห็นพ่อใหญ่ปุ๊บมันจะหนีเลยนะครับ จะไม่ก้าวแก่จะไม่ก้าวไกลแบบมันซนครับมันดื้อ เห็นไหม ว่าเห็นแล้วว่าแม่ใหญ่อยู่นู่นเนี่ย มันนี่แอบมาตึงมองอย่างนี้นะครับ หันไปมอง นี่นะ ไอเด็กกำลังซนสามตัวครับ โดโดรถนะโด นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่แหละสามตัว สามเกลอชวนกันเฮฮาครับ <laughs> มันเด็กกันนะเด็กกำลังซน ถึงมันก้าวทีมเต็กทีม ถึงอโดนตำจะลาตะเกียน ตำหยิกตำไห้ที่จริงไม้กับไอโดด้วยนั่นแหละ นำกัน <laughs> ดีลุงเดียวยามาเป้านะครับ ในปองนิดนึง มันเต็มตั้งกระยาเนี่ย ต้องฟ้าวนิดนึงครับไม่ได้หน้านี้หน้าแรง เฟืองฟางมันเอง เดี๋ยวเกิดเศษปลิวไปแล้วงานก้าวครับ เห็นไหมเห็นไหมครับสามตัวนี้ อันตรายครับไม่ได้ครับ จุดไฟต้องฟ้าวกับช่วงนี้ เศษปลิวไปนิดเดียวครับ ได้เป็นเรื่อง โดมร้อนนะโดไปชวนกันเล่นนะโด มามามาอยู่ที่ร่มมา มาไม่ต้องออกไปเลยมา มาเร็วมา มา กลับบ้านนี่มา ส้นอยู่แต่กลางแดดกลางตุงทั้งวัน นั่นนะครับถึงเวลาอิ่วเหนื่อยยากนะ กลับมากิน อยู่แต่ในตุงเหมือนกับวัวเลย เอากับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับฝากติดตามช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิง ป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิงปลาหมกกวนหน้ากินม่านตวงปูนแบน้อยแล้วก็บุญแอลแล้วแต่ชีเฮ็ด นายห้างไม่ค่อยว่างครับช่วงนี้ มีงานครับมีงาน เล่นดนตรี ปกติเขาก็จะออกมาตรงหน้านี่แหละครับมาช่วยพ่อใหญ่ทำนู่นทำนี่ แต่นี่ก็ไม่ว่างครับ มานั่งเล่นมานอนมาได้อยู่กันที่นี่แล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ อย่ากดข้ามโฆษณาอย่างเดียวครับ ฝาก FC นะครับน่ารักน่ารักใจดีทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม